ตอนนี้บินจากไอ้นั่นแล้วเนี่ย กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
บินชั่วโมงเดียวครับ
นี่บอรวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ออกมารับงานประมาณเท่าไหร่แล้วจากไร่แล้วเนี่ยประมาณ
ประมาณ 3,000 4,000 ไร่ครับ
ที่โอ้แป๊บเดียวเนี่ย ตั้งแต่ช่วงหน้านั่นบ่เหรอหน้าปังบ่เหรอเนี่ยปะ
ครับ
ช่วงหน้าปังนะ โอเคนะครับ มีเบอร์โทรติดต่อปะเนี่ย จำได้ว่าเดี๋ยวไปลงช่อง YouTube โอเค ไป ไปใส่ต่อเนี่ยไปใส่ต่อเนี่ย
เดี๋ยวคนยังเหรอครับ
เจ๊ปลาอันนี้ฉีดยาขานปะ โอเคครับพอดีมันคุมเลนบ่อยู่ ฝนมันตกอ่ะฝนกวน
ครับ
ไร่ละ100 บาทนะ
ครับ
ไร่ละ100 บาทนะครับ เบอร์โทรเสี่ยมอสนะ เบอร์โทรเสี่ยมอสนะครับ เสี่ยมอสโดรน นะครับ เขตไอ อำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ 082-385-2634 นะครับ ไร่ละ 100 บาทนะ เห็นปะ เอามา มา เอามันติดเนื้อ ไร่ละ 100 บาท ไป ฉีดนาข้าวไร่ละ 100 บาทนะครับ มีหว่านข้าวปะเนี่ย
หว่านข้าวบ่ได้หว่านครับ หว่าน
แต่ปุ๋ย หว่านแต่ปุ๋ยอ่ะ หว่านปุ๋ยก็ไปทางไหน ไปไส
ครับ
นั่นน่ะ โอเค คุยสับอยู่ ของเขาเนี่ยคือเขาฉีดยาเนาะ ไร่ละ 100 บาท หว่านปุ๋ยไร่เท่าไหร่ คิดจังไหนหว่านปุ๋ยอ่ะ
ไร่ละ 120 บาท
อ๋อ คิดเป็นไร่ ไม่ได้คิดเป็นถุงกันปะ
ครับ
หว่านปุ๋ยไร่ละ 120 บาท ฉีดยาไร่ละ 100 นะ
ครับ
อ้อยอ่ะ อ้อยอ่ะ คิดจังไหนอ้อย ไปแล้วอ้อย
อ้อยก็คือกันนะครับ
อ้อยฉีดยาไร่ละ 100
ครับ
หว่านปุ๋ยก็ไร่ละ 120 บาทนะ ครับ โอเคครับ นี่ติดต่อเสี่ยมอสนี่ โดรนเพื่อการเกษตร โดรนเพื่อการเกษตร เสี่ยมอสนะ เขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เนี่ย พี่น้องติดต่อได้ พี่น้องเอานี่ โดรนใหม่นะ ครับ เพิ่งออกมาช่วงไอ้ข้าวนาปัง ตอนนี้ประมาณเนี่ย 4,000 ไร่แล้วเนี่ย โอ้ แน่นอนเว้ย ครับ เก็บ ครับ โดรนเพื่อการเกษตร แบตสองลูก XAG.